สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไดอยู่ดีมีแห้งบ่ครับ
สวัสดีครับ
กะอยู่ดีมีแค่นี้ครับ
เป็นไดโควิดพอได้ฟังข่าวบ่ทั้งคุณน่ะ
สบายดีครับ เป็นเล็กเหรอครับ
โควิดทั้งคุณพอได้ฟังข่าวบ่มีผู้ติดผู้หยังบ่
ครับบ่มีเหรอครับ
โอ้ดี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 ให้อยู่ดีมีแห้งอย่าให้ใกล้มันโควิดน่ะ
ครับ บ่ไกลครับโควิดบ่มีหรอกครับ
ครับผมเป็นไดงวดวันหนึงเป็นไดก่อครับงวดวันหนึงเฮา
ห่างไกล ว่าทางเลขวิ่งผมมันแม่นครับเลขวิ่งผมเนี่ย
โอ้
แม่นครับ เข้ามาทุกงวดครับเลขวิ่งงวดนี้ก็มีเก้าครับงวดนี้เด่นเลย
เละ โอ้เดือนเก้าบ่ครับ
เก้า ครับงวดมันวิ่งบ่งานศูนย์นะครับผมซื้อก็00ฮอด09นะ <laughs> คือ
อืม
ครับแต่ว่ามันอยู่ผมบ่ให้หลายดอกผมถึงจะวิธีจับแล้ว
มีผม มีผมโทรไปสัมภาษณ์งวดนั้นเนาะผมโทรไปสัมภาษณ์ก็มันก็เข้าเต็มๆแล้วงวดรุ่นมาผมบ่ได้โทรค่ายากหลายก็เลยบ่ได้โทรสัมภาษณ์
แม่น งวดนั้นก็เข้าเต็มๆไม่ดีแหละ
ครับผม งวดวันหนึ่งเด่นศูนย์บ่
ครับ ครับงวดมันเด่นศูนย์ครับเด่นศูนย์ทั้งหาสูตรเขาทั้งหาสูตรงวดนี้มันเด่นเก้าครับ
โอ้
มีหาสูตรเขาสี่สูตร
เดือนเก้า
งวดนี้แต่ว่าก็คือเด่นเก้าครับเด่นเก้าเด่น
โดย เขาตัวจับคู่ว่าคือเขาแต่ตัวเด่น
ครับจับคู่ครับจับคู่แบบแม่นกันผมโอ้วิธีจับเลยครับ
โอ้
ที่จับผมถือว่าชัวร์ที่สุดแล้วครับ พอผมเบิ่งมาโดนแล้ว ไม่ถือว่าพลาดหรอกเลย
จักงวดแล้วเหรอ จักงวดแล้วเหรอตั้งแต่ที่ผมโทรไปบ่ได้สัมภาษณ์
มันสองงวดสามงวดมั้งครับ
ที่ผ่านเนาะ
จำไม่ค่อยได้ปานใด
โอ
ครับ
้
งวดแรกก็ถือนะครับงวดสองมันผิดนะงวดสอง งวดสามมากกับเขาสามงวดครับ
โอ้เขาต่อกันมานี่สามงวดแล้วเนาะ
บ่ครับเขาสองขาดงวดนึงครับ
โอ้สามงวดทั้งเบิดเนาะที่ผมโทรไปผมก็จึงจื้อบ่ได้ที่ว่าผมสัมภาษณ์ไปจักงวด
ครับ ครับครับ
อืม บัดนี้เฮาก็สิมาเว้า เรื่องงวดนี้ล่ะบัดนี้เนาะ
ครับครับครับ
อืม เลขที่ให้นี่คือเป็นเลขบนหรือเลขล่างหรือจังไดหรือเป็นจังไดเลข
ทั้งบนทั้งล่างครับวิ่งเก้าได้หมดครับเด่นอยู่ครับ
โอ้วิ่งเก้าทั้งบนทั้งล่างเนาะบ่จำกัดว่าเป็นบนเป็นล่างแม่นบ่
ครับ เลขวิ่งผมแม่นครับเลขวิ่งห้าตัวนี้อันนี้ห้าตัวนี้ถ้ามันไหลงูก็คือจับเด็กนั่นเลยครับ
โอ้เลขทั้งเบิดเฮ็ดจักสูตรก่อน
งวดที่หัน ห้าตัว ห้าตัวครับเขาศูนย์ห้าตัวที่หัน
ก็คือว่า
คือ
ก็คือว่าเลขเนี่ยเฮาเฮ็ดหาสูตรคันมันไป สูตรมันไปเข้าตัวใดหลายเฮาก็เอาตัวนั้นแม่นบ่
แม่นครับแม่นเรามันก็ดี เขาเลยมันบ่ผ่าน
อืม อืมแล้วงวดนี้ก็อย่าให้พลาดคือเก่าเด้องวดนี้เด้อ
จับบนรางเลยครับ งวดนี้ก็ ผมก็ไปจับได้อันตัวระยะยาวบอกที่มันเขาดูครับ เราก็มันเลขเอาเลขได้ป่ะครับนี่
เอาเลยก็ได้ครับเอาเด่นเก้าทั้งบนทั้งล่างเอาบัดนี้จับคู่
เอาครับ วิ่งเก้าครับ วิ่งเก้าครับผมวิ่งเก้าบนล่าง
ครับ
วิ่งเก้าบนล่าง
แล้วไปครับ
อ่ะวิ่งเก้ากำลังเขียนครับกำลังเขียนวิ่งเก้าบนล่าง แล้วไปเขียน บัดนี้จับคู่ครับ
จับคู่บนนะครับ บน 39 49
39
49
49
ปัจจุบันล่างครับ
อ๋อ สองหางเท่านี้เนาะบนเนาะ
ครับ สองหางครับ
เออ อ่ะ ล่างบัดนี้ครับ แวะล่าง ล่าง
ล่าง 69 29 ครับ
ล่าง 69 29
ครับ แล้วก็กันบนล่างเลยครับ 47
เดี๋ยวเด้อ เขียนยังบ่แล้วอยู่
29 69 เนาะ
29 กับ 69 แม่นบ่ ล่าง
ครับ อ๋อ ครับ 49 กัน 49 ไว้ครับ 49 นั่นเองล่าง
เอา ล่างกับ 49 กับกันคือกัน
กัน
ครับ 49 ตำนี้แหละครับ เลขตำนี้
กัน 49 บนกันหยังครับ บน
บนกับกัน 47 ครับ
บนกัน 47 ล่างกัน
ล่างกัน 49 49 ครับ
บนล่างเลยเนาะ
แต่ว่าความจริงซื้อใส่นำกันก็ได้เนาะ ผมว่าเลข
ซื้อคุ้มใส่กันโลดทั้งบนทั้งล่างโลดติ
ครับ ผมวางซั่นล่ะ มันบ่ค่อยพลาดตัวนะ มันสิชัวร์กว่ากันนะครับ
ไอ้ว่ายังยึดหลัก ไอ้ว่ามั่นใจว่าเก้านี่อยู่หลักหน่วย
ครับ กะอาจสิกลับครับ อาจสิกลับเนี่ย เพราะว่าเลขผมก็กลับด้วยกัน
อันนี้กันสี่
งวดนั้นมันก็เข้าตัวกลับนี่แหละครับ งวดอิหยังงวดมื้อหัน มันเข้าตัวกลับคือกัน
โอ้ มันเข้าตัวกลับ แต่ว่าทั้งวิ่งนี่เข้าแน่นอน คันผู้ใดมักเมื่อยนี่ให้วิ่งโลด
ครับ เข้าแน่นอนครับ เลขเก้า คิดว่ามาล่าง คิดว่าครับ
ในความคิดว่า คิดว่ามาล่าง
ครับ แต่ว่าก็รวมไว้เบิดล่ะ
แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วสิเป็นจังไดก็ค่อยพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ แม่น
ได้บ่ล่ะงวดบางหนึ่ง
ได้อยู่ครับ ผมซื้อแต่ 00 09
โอ้
ถืกเลยล่ะ
ให้ว่าวิ่งศูนย์วันต่อไป เด่นศูนย์
ครับ ครับ
เอาแล้ว
งวดหันผมเด่นศูนย์นะ งวดหันน่ะ มันหาสูตรนะ มันเข้าถึงหาสูตรเลย เลขศูนย์ งวดนี้มันเด่นเก้า งวดนี้
เด่นเก้า
เด่นเก้าต้องเข้าสี่สูตรครับ
โอ้ เข้าสี่สูตร หลุดสูตรหนึ่งเนาะ
ครับ งวดนี้เข้าสี่สูตร มันบ่มีสูตรมันบ่มีเก้า แต่ว่ากติเขาก็แล้ว เพราะว่ามันเด่นหมู่เนาะ มันมีห้าสูตรเนาะ
โอ้ เด่นเก้า เด่นเก้า เอา มันมีโอกาสอยู่ดอกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ มีโอกาสครับ มีโอกาส
มีโอกาสอยู่
เผลอๆ ถึงบนทั้งล่าง
คันเก้าจ่อมานี่ถืกแล้วเลขนะ
เลขครับ
เอ้า ไอ้ตัวกันนี่เป็นหยังคือต้องกัน 47 ซั่นนะ คือเป็นหยังคือบ่ติดเก้าซั่น
อ๋อ มันเข้าในสูตรห้าสูตรนี่ครับ
โอ้มันมีสูตรหนึ่งที่หลุดหมู่ออกไปก็เลยเอามาเป็นตัวกัน
ครับสูตรที่ผมเคยให้สี่โตไปนะครับตั้งแต่ก่อนมาเห็นว่าที่มันเข้านี่ครับ ที่ผมให้ 4 6 7 9อันนี้ครับนั่นแหละสูตรนั่นแหละสูตรเก่านะครับแต่ว่า
เลขทั้งเบิดทั้งมวลที่ปล่อยมือนี่บ่ว่าสิจับคู่บนจับคู่ล่างนี่เน้นตัวใดเอาถ้ามักอีหลีเอาหรอนี่มักตัวใด
69ครับ ล่าง
69ล่างมันบ่
ครับ69 62นี่ล่ะมันก็มีสองตัวนะครับ69มันใจก็
69กับ 29 บ่
69 62แค่นั้นครับสองตัว62นั่นนะครับ แต่คนอยู่ครับเดี๋ยวทำต้นที่ไปซื้อถ้า69เองครับ
62 โอ้คาเทียมันปีนกลับติเอาเขียน 62 เป็นตัวกันให้เรานำแน่
ครับ ครับผมมัก 62 เลย ผมมัก69นะ62ก็ ลองกัน
แต่ว่าเสียดายโทษสัมภาษณ์อยู่หลายงวดที่ผ่านมาเลขเจ้าเข้าตลอดเด้สนอง
เขาดีครับเขาดีอยู่เลขวิ่งมันบ่พลาดเลยครับเลขวิ่งเนี่ย เพราะว่าหาสูตรมันไปยังหลายครับ เขาต้นตัวนั้นเลยครับ
อืม
แต่ว่าบนล่างครับเขาใครหูมันนี่แต่ว่าส่วนมากมันมีเขาล่างครับตามที่ผมบอกเรื่องหมดนู่นแหละ ส่วนมากที่เขาล่าง
โอ้ เอาวันนี้ผมสิสรุปให้ฟังเด้อบัดเด้อในส่วนเลขล่างซะก่อนเลขล่างนี่ที่ให้มาก็คือ29
ครับ
49 62กับ69แม่นบ่
29ผมไม่ได้เขียนเลขไว้นะครับยังเกาะ
29 69
มี
29อะไรนะครับ
29มี69มี 49กับ 62
ครับ ครับ ครับครับ
แต่ว่าตัวเน้นคือเน้น69แม่นบ่
ครับครับ
บาดนี้ในส่วนเลขบนบาดนี้ ในส่วนเลขบนมี39กับ49
เลขบนครับ ครับแม่นครับ
และก็47
ครับครับ
ตัวเน้นบนเน้นตัวใดครับนี่
เลขกัน เล่นก็49นะครับ
เน้นก็คือ49เนาะเน้นบนเป็น 49เอา
ครับ 49 39ครับเน้นอย่างละสองครับข้างล่างก็เน้นสองตัวครับ
โอ้เน้นอย่างละสองโอ้เอาเน้นให้เราเนี่ยวงกลมไว้
ครับเดี๋ยวทำชมอยู่บ่ซื้อเอาเบิดเนี่ย
โอ้ คาเทีย
จะซื้อตัวเดียวมันสิบ่ซื้อนะครับ
คาเทียพลาดเนาะ
ครับเอาไว้แบบบ่ขาดในอย่างละสองนี่ครับ
เป็นจังไดคือได้นั่นแถวบัดนี้เป็นหยังจังไดคือได้
ข้างล่าง
เน้น69ล่างเป็นกรณีพิเศษฝันดีบ่คือใด
อันนี้บ่ได้ฝันครับเป็นเลขแบบคิดว่ามันออกครับเพราะว่างวดที่แล้วมันก็ออกสูตรนี้นะครับผมเอาสูตรนี้แหละมาจับ
เฮ็ดจังไดคือเฮ็ดให้มั่นใจซั่นน่ะ เฮ็ดจังไดคือเฮ็ดให้มั่นใจ69จังซี่นะคือเปรียบแปลนใจตัวนั้นเลขหลายตัวอยู่น่ะ
อ๋อก็ คือเลขหกมันเด่นกว่าหมู่นะครับสูตรระยะยาวนี่มันมีแต่หกสี่สูตรเลยไหม
โอ
สี่สูตรมีแต่เลขหกนี่ครับ
้
ผมเอาสูตรหลายสูตรไม่ยิ่งด้วยกันนะครับผมว่ามันใช่สูตรเดียว
หลายสูตร
เลขหกมันหลายนะครับ
เลขหกมันหลายก็เลย
ครับ
แล้วก็มาท่วมกับเด่นเก้าถูกต้องบ่
ครับครับ
ก็เลยไป
เพราะว่าเลขเก้าสูตร ห้าสูตรนี่เด่นเก้าคือ มันออกตลอดครับ ถ้ามันเด่นเลยมันออกตลอด เราที่นี่ก็ที่นี่สูตรที่ระยะยาวมันมาจับใส่สูตรระยะยาวก็มีสี่สูตรนี่ หก สี่สูตร มีสี่สูตร หกทั้งสี่สูตร
หกทั้งสี่สูตร
เลยจับ 69 ครับ
เก้าก็เลยเก้ากับเก้าทั้งสี่สูตร
ครับ แล้วก็สองมีสาม เลยเอาเนี่ยครับ 69 29 ข้างล่างนะ
โอ้
มั่นใจสองตัวนี้
เอา มั่นใจสองตัวนี้เนาะ ให้ว่ามั่นใจ 69 กับ 69 โอ้ย กับ 62
ครับ
บ่
69 ครับ 29
โอ้ 69 กับ 29 วงกลมไว้อีกเด้อ วงไอ้ตัวหนักนะ วงตัวหนักคือ 29 นำ เอฟซีเพิ่นสิสับสนนะ เวลาสิไปมีตัวหนักตัวเบา บนนี้เน้นคือ 39 กับ 49
ครับ ครับ
ตัว 47 ก็เป็นตัวรองไว้ เนาะ
ครับ
เอาก็ชัดเจนเนาะ บัดนี้เนาะ
ครับ ชัดเจนครับ
โอ้ จังได๋ก็
คือหรอกครับ แต่ว่าก็เป็นแค่แนวทางนะครับ เพราะว่าผมก็มั่นใจอยู่แล้ว บ่ได้มั่นใจครับ แต่ว่าเป็นแค่แนวทางครับเนาะ
มันทั้งมั่นใจ มั่นใจปานหยัง แต่ว่าเว้าเพิ่นตัวเลขมันก็คือว่าน่ะ มันก็แนวทางนั่นล่ะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้จักว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
ครับ ผมเอาตามสูตร
เออ สูตรว่าจังได๋ เฮาก็ว่านำสูตรเนาะ
ครับ ถ้ามันถูกมื้อนี้เอาโทรมาเลยครับ
เออ
สองมื้อก็โทรมาเลยแล้ว สองมื้อ
โอ้ เลขออกสองมื้อโทรไปได้เลย เฮ็ดไว้ให้เลยเนาะ
ครับ ครับ
โอเค โอเค
มันถือก็ดอกผมว่า
เออ เอา
เดี๋ยวเขามาหลอกคุณเดินมา
เออ
เดี๋ยวออกมา
นี่
ออกสูตรผมมันปรับเลย
ครับผม
สองมื้อครับ
ครับผม สองมื้อ สองมื้อก็คือสิตัวเลขคือพร้อม
ใส่หลายสูตรนะ ผมเคยขอเวลาสองมื้อใส่หลายสูตร
โอเค โอเคครับ ครับ การสิรบกวนเซียนกะละมังเท่านี้เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเซียนครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2565 เซียนกะละมังกับถือว่าที่แอดเคยสัมภาษณ์มาหลายๆ งวดที่ผ่านมาก็เลขเพิ่นได้หลุดงวดเดียว นอกนั้นก็คือเข้ามาตลอดซะ แต่ว่าในส่วนจะหลุดจับคู่เด้ ตัวเน้นนี่ ตัวเด่นเนี่ย เด่นตัวเดียวนี่บ่หลุดจักเทื่อ นั่นต่อไป หลังจากที่สัมภาษณ์งวดแรกเนาะ เอฟซีก็ตามหลายอยู่นี่ ตามให้สัมภาษณ์เซียนกะละมังก็ได้ แต่ว่าบ่ได้ไปตาม บ่ใครมีเวลานะ กับความหมายก็สองงวดที่ผ่านมาก็เพิ่นก็โทรมาบอกอยู่ ก็ได้ติ๊กไว้อยู่ แต่ว่าบ่ได้ลงให้เอฟซีเบิ่ง ก็เข้ามาตลอดนั่นล่ะ เลขเพิ่นก็ได้ มีหลุดงวดหนึ่ง ซึ่งก็มาถืกต่อกันมาอีกแล้วสองงวดละนะ งวดนี้เพิ่นก็มั่นใจที่เด่นเก้านะครับ เด่นเก้านี่ก็เด่นเก้าทั้งบนล่าง ส่วนจับคู่บนเป็นตัวเด่นก็สิมีสองตัว ก็มี 39 กับ 49 ซึ่งตัวกันบนก็คือ 47 ส่วนจับคู่ล่างบัดนี้ จับคู่เทิงตัวกันเทิงตัวเด่นเนี่ยก็ให้ร่วมกันแล้วมีอยู่สี่คู่ ก็คือ 29 69 49 62 ซึ่งเด่นไปที่ 29 กับ 62 ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่ง ถืกผิดก็สิได้ลุ้นกันวันที่ 1 เมษายน 2565 นี่แหละเนาะ
แม่น
เนาะ เอาซั่นเนาะ
เลขวิ่งเรานี่ คือเราสิวิ่งมาตัวเดียว แบบนี้โคโลมาเลย
วิ่งตัวเดียว
โอ้
วิ่งตัวเดียวตลอด บ่เคยให้วิ่งหลายตัว
ครับ
กับโป๊ะโป๊ะโป๊ะมาตลอดเด้
ครับ ก็คือเลขวิ่งนี่ผู้ใดมักเมื่อยก็
แม่น
เอาไปจัด
คันบ่ตีว่าเลขหลายตัวเนี่ย ความหมายเอาเก้านี่มาจับแต่ศูนย์ฮอดเก้านี่ถืกโลด
รูด
โอ้
รูด รูดมา
รูดเลยเนาะ
คันบ่ตีว่าเลขเพิ่นหลายตัว
ครับผม
หมายถึงว่าคันเฮาสิมารูดจะเอา 09 แม่นบ่ล่ะ
ครับ
19 29 อีหยัง มันเป็น 10 ตัวได้เลขมันว่า
แม่น
มากลับอีกเป็น 20
แม่น
แม่นบ่เอา
ครับ
คันเฮามากลับอีกเป็น 20 เด้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เอาตัวเพิ่นมักนี่ล่ะไป ผู้ใดเอาเก้าไปประกอบกันกับอันใดก็มีที่เด็ดมาแต่ไสก็เอาไปประกอบได้
ครับ
ในส่วนเลขเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่น
ครับ
ถืกผิดก็ฮู้กันนี่ล่ะ วันที่ 1 เมษายนนี่ล่ะ
ครับ
ตอนนี้ยังบ่ฮู้ดอกว่าถืกบ่ถืก
ครับผม เอา
อ่ะ เอาสั้นตัว
ครับ
เนาะ
ครับผม
อ่ะ
ค่ะพี่น้องคะ นั่นก็เป็นแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากเซียนกะละมังเนาะค่ะเนาะ กะบ่หลายโตค่ะ แค่สองคู่บนสองคู่ล่างสองคู่เนาะค่ะ สำหรับคนงบหน่อยเนาะค่ะเนาะ กะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ กะมักกะจัดนะคะ ขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขทุกโตมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะ กะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ กะสำหรับเลขวิ่งของเซียนกะละมังเนาะค่ะ ตัวนี้คือบ่พลาดจักงวดนะคะพี่น้องคะ ถ้าผู้ใดสายวิ่งสายแล่นสายออกกำลังกายค่ะ ก็ไปพิจารณาเบิ่งหาจับคู่ใส่เอาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง FC เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แต่ก่อนจะจากกันไปเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะคะ และคลิปต่อๆ ไปจากทางช่องนำเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ